ารย์พรสวรรค์ท่านดรพรสวรรค์พรดอนก้อนี่เพิ่นเป็นอาจารย์อยู่ วิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์นะคะ เป็นผู้ที่คิดค้นและก็สืบสานท่ารำโดยเฉพาะการฟ้อนผู้ไทย ฟังเพิ่นเว้าว่าท่ารำฟ้อนผู้ไทยในบริบทของจังหวัดกาฬสินธุ์นี่เป็นแนวเลยเชิญอาจารย์พรสวรรค์ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ต้องขอบคุณคุณครูก่อนเนาะค่ะ ท่านพิธีกรนี่นะคะผู้ดำเนินรายการนี่เป็นครูของอาจารย์พรสวรรค์ สอนอาจารย์พรสวรรค์ตั้งแต่อยู่โรงเรียนบรรณภูพัฒนา นะคะโรงเรียนบรรณภูพัฒนา ตอนนี้เรามาเท่าซาเดียวกับคุณครูละ ค่ะก่อนอื่นกับกราบเรียนท่าน วัฒนธรรมจังหวัดท่านผอ ค่ะ จากวัฒนธรรม ท่านสุภาพรเกตดำเนินงาม จากหนังสือพิมพ์เสงภูพานและก็ร้อยภูผาครีเอชั่น ท่าน ศิริยพรอาจารย์จากคณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัย นครพนมและกับคณะครูอาจารย์